ทางนี้มันไม่ธรรมดานะ
จะมีคลื่น
อุ้ย
อย่างนี้เองครับ
โอ้
นี่อะไร
คือถ้าจับ
เมื่อกี้คลื่นเหรอเอาจับไปที่เอาไหม เฮ้ย
ขึ้นหรือว่าอะไรติดคอ
ไม่ใช่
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 มันเกิดขึ้นเองอันนี้คือ
ไม่ลอง
ไม่แล้วถ้าเกิดไอ้ไม้นี่หายไปเนี่ยแล้วอาจารย์จะทำงานยังไงต่อ
คลื่นสัญญาณเช็ค
สมมุตินะสมมุติ
น้องหญิงก็มีความสุขนะ
ใช่